English UK. English US.
Super Earth บ้านพวกเราเนี่ยแหละ ความเจริญน่ะไม่มีหรอก อิสรภาพ
Hi there. Democracy.
ประชาธิปไตย
Our way
วิถีชีวิตของพวกเรา
But freedom
แต่อิสรภาพไม่ได้มาฟรีๆนะจ๊ะไอ้หนุ่ม ไม่ อิสรภาพที่แสนหวาน
Look familiar?
คุ้นๆไหมเนอะ
Scenes like these are
ฉากแบบนี้มันก็เกิดขึ้นทั่วกาแล็กซี่นะตอนนี้แหละ คุณอาจจะเป็นรายต่อไป
That is, unless
นอกจากว่าคุณจะทำการตัดสินใจที่ พ่อเพียน
Prove to
พิสูจน์ว่าตัวเองนั้นมีความแข็งแกร่งและความกล้าหาญในการเป็นอิสรภาพ จงเข้าร่วม Helldiver
Become
เป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังรักษาสันติภาพชั้นยอด เห็นสิ่งมีชีวิตที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน และเผยแพร่ระบอบประชาธิปไตยทั่วจักรวาลเอ้ยกาแล็กซี่เฉยๆเป็นฮีโร่ เป็นตำนาน เป็น Helldiver เป็น Helldiver กันเถอะทุกคน แมนฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้จะได้เป็น Helldiver แล้ว
Approaching LZ. Next recruit, prepare to dismount.
ปลดปล่อยจักรวาลนั่นเหรอ เอ้ยกาแล็กซี่ลืมไปแล้ว กระทืบแมลงเล่น เหมือนฝันเด็กน้อยเลยเนี่ย โชคดีนะเพื่อนฉันไปแล้ว bye bye เจอกันชาติหน้าเถอะ
You're on your own from here, recruit.
เย้ย
That's right.
โอ้ my gosh ปืนกลข้างๆนี่มันแรงดีจริงๆ อันนี้คืออะไรครับพี่น้อง เอ้าเฮ้ย เอ้าเฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ มันคือการจำลองฉีดยานะครับผม โอ้ยง่ายมากง่ายมาก เดี๋ยวนะ <laughs> ปาไม่ต้องรู้เอาใหม่เอาใหม่
What a catapult of an arm!
โอ้โห
Use a stratagem now to take
โอเคนะครับ เราก็จะมาเรียกพวกให้มาทิ้งบอมตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้หลังจากที่ผมฝึกซ้อมเป็นเวลามาตั้งนานเนี่ย เราก็ได้ขึ้นยานมาสักที
Congratulations on completing training, Helldiver.
Oh my god. Oh my gosh Oh my gosh ไหนอะ โอ้โห <laughs> โอเค โอ้ยมันมีปืนกลจริง โอ้ Oh hell What โอเคโอเค อุ้ยระเบิด ไม่เป็นไรครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ โอ้ยโหดโหดโหดโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตัวอะไรฟะนะ โอ้โห โอ้โหมันช่างแข็งแกร่งจริงๆแล้วใครมันกิ้งอยู่ตรงนี้จะสู้ไงอุ้ย เฮ้ย ใครน่ะ มี Helldiver อีกคนนึง เหมือนว่าจะเหลือหุ่นยนต์ยักษ์ยักษ์เป้งๆอีกตัวหนึ่งนั่นไง โอ้ภารกิจผมสำเร็จพอดีกระสุนหมดด้วยไงไม่ใช่อะไรครับโอ้ยโอ้ มาเกิดไหนเนี่ย หุ่นยนต์พวกนี้ถือว่า
เปราะมาก
เดี๋ยวมันเรียกพวกเหรอโอ้ มันเรียกจริงๆนะครับ แต่ผมไม่ให้มันลงมาผมยิงเลย โอ้ยกระสุนหมด อ่ะ
เป็นอะไรที่ง่ายมากเลย
มาดูกันนะครับว่าอันนี้คือ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ้ยนี่ไงแกมั่วๆก็ได้ต่อไปคือ
Two Alpha.
1 Alpha 1 Bravo 2 Alpha นี่ ได้แล้วมาเปิดเลย โอ้ เป็นภารกิจปั๊มน้ำมันนะครับเป็นการเปิดให้แท่นนี้มันปั๊มน้ำมันต่อไปและจุดที่เราจะกลับบ้านคือตรงไหน โอ้ดูบรรยากาศรอบๆนี่มันมีแต่แบบตรงนั้นมีดาวสวยงามมากเหมือนดาวพฤหัสเลยนะครับผมใกล้ถึงแล้ว เราก็จะได้ขึ้นกับยานกลับบ้านนอนเราจะต้องมาแก้รหัส
อะไรเนี่ย
โอเคนะครับอีก2 นาทีนะครับเราจะได้ขึ้นไป เรามียาแล้วก็ฉีดยาเลย โอ้ ฉีดยาแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะเราจะมั่นใจได้ใช่ไหมว่าเราจะไม่เจอ พูดไม่ทันขาดคำนะครับผมเห็นละ ลิโอ้ my god เหมือนผมจะต้องใช้ ให้ตายเธอเหมือนหนเพนพูดไปถูกแล้วเห็นหุ่นยนต์เยอะมาก อันแน่ ไหนเราได้ปืนกลมาใหม่ลองหน่อยโอ้โหดีดมาก โอ้โห แต่แรงมากอีก10 วินะครับโอ้โหตัวอะไรอะ มาเจอปืนกลใหม่ผมอะ นี่ไง เละเทะเลยทีนี้เฮ้ยเหมือนเขาจะมาถึงกันแล้ว ไหน โหแล้วหุ่นมันลงมาพอดีเดี๋ยว รีบลงมาเลยครับรีบลงมาเลยตอนนี้ กลับ โอ้โหมาเป็นแก้งเลย บินกลับทันนะครับผมเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ
We will unmask the true nature of our electronic adversary.